โอเควันนี้ทุกคนนะครับตอนนี้เราเริ่มเกม Black Clover M นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนทุกคนนะครับหา Black Crystal ฟรีนะครับ หนึ่งพัน บวกสำหรับสายฟรีครับเป็นแนวทางสายฟรีอีกแล้วนะครับและถ้าได้ระดับเป็น อี พี นะอันนี้เราจะพาทุกคนนะไปหา Black Crystal ฟรี หนึ่งพัน อันนะครับหรือว่าอาจจะเป็น หนึ่งพัน นิดๆเศษๆก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะมีเกินพันแน่นอนนะครับอย่างน้อยนะครับแต่คนที่อ่าขาด Black Crystal แบบกำลังจะไปสุ่มกาชาอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย Black Crystal ผมขาดว่ะหรือว่าแบบเออจะเก็บกล่องสำรวจ map ตาม map ไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับส่วนวิธีการได้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือการเก็บกล่องนั่นเองการเก็บกล่องก็คือการเก็บหีบสมบัติใน map แต่ละ map แล้วพาไปดูบ้างว่าหีบสมบัติในแต่ละที่และก็ในแต่ละ map อยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วก็อย่าลืมนะ Black Clover M ครับเปิดให้ดาวน์โหลดใน Google Play แล้วก็ App Store แล้วนะครับก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับสำหรับเกม Black Clover M นะครับสนุกมากจริงๆนะครับก็ใครที่เข้ามาโปรดกดติดตามช่องผมนิดนึงนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ติดกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับไว้เจอกันในคลิปนะครับไปเจอกันเลย ไปดูครับผม โอเคครับเราเข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพามาเข้าดูว่ากล่องแต่ละกล่องไปอยู่ไหนกันบ้างนะครับซึ่งก่อนจะรูปร่างหน้าตายังไงแบบมาตอนแรกครับใครที่อยู่โลกไหนนะครับกดมาที่โลกก่อนนะครับตรงนี้นะกดเข้ามาครับแล้วก็กดไปที่โลกที่หนึ่งนะครับก็คือโลกที่ผมอยู่ตอนนี้ให้มาถึงหน้านี้ได้นะครับแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านฮาร์ดนะซึ่งเป็นหมู่บ้านหัวกะโหลกที่เป็นหมู่บ้านแรกที่เราออกมาแหละกดเข้าไปในหมู่บ้านฮาร์ดนะครับผมจะพาไปตั้งแต่โลกหนึ่งยันไปเรื่อยๆเลยนะเท่าที่หาเจอนะครับตอนนี้นะอ่ามันจะได้ Black Crystal ทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อยนะครับแต่ว่าสะสมกันน่าจะได้ประมาณพันกว่าเลยได้เลยนะครับพันนิดๆไม่ก็หนึ่งพันแล้วก็มีเศษหน่อยๆนะครับอ่ะขั้นตอนแรกครับเดินมาตรงนี้นะมาที่โบสถ์นะครับโบสถ์เล็กๆใจกลางเมืองแล้วก็แวะมากระทืบถังไม้โอ๊กตรงนี้นิดนึงนะครับนี่แล้วเราก็จะได้ Black Crystal สิบอันนะครับเป็นแบบว่าสิบอันนะ <laughs> เป็นของปลอบใจแล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือตรงนี้นะผมนี่หีบสมบัติอันนี้นี่เองนะครับที่จะเป็นตัวแปรให้เรานะครับนี่กดเข้าไปเลยนะครับที่หีบสมบัติเก่าอันนี้นะครับเราก็จะได้มาเรียบร้อยนะครับ Black Crystal ร้อยอันนะครับผมนี่นะเออเราก็ไปต่อกันดีกว่าแล้วเราก็ออกมาจากหมู่บ้านฮาร์ดนะครับในหมู่บ้านฮาร์ดน่าจะมีแค่อันเดียวนะครับเราก็เดินลงมาประมาณเดินลงมาตรงนี้ครับด้านล่างนะครับจะเป็นเมืองคิก้านะตรงนี้นะเมืองคิก้าเราก็เข้าไปที่เมืองคิก้าตรงนี้นะครับผมโอเคมาสู่ในเมืองคิก้านะครับเดี๋ยวเดินตามผมมาได้เลยครับเมืองนี้น่าจะมีประมาณสามน่าจะสามได้นะครับแล้วก็ระหว่างทางอาจจะมีแบบทางไม้โอ๊กอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นถังแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะแวะกระทืบกันด้วยครับกระทืบกระทืบกระทืบเดินออกมาครับเบี่ยงซ้ายนิดนึงครับตรงนี้จะมีกล่องกล่องหนึ่งนะเป็นถังไม้โอ๊กนี่แล้วก็มากระทืบเออตอนพี่อัสตาผมกระทืบเข้าไปแล้วเราก็ตรงไปครับอันนี้ยังไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเรานะครับอันนี้เราเดินเข้ามาตรงนี้ครับข้างๆข้างๆบันไดตรงนี้นะมีข้างซ้ายครับเดินเข้ามาข้างซ้ายแล้วก็กระทืบก่อนไปทีนึงนะครับนี่เราก็จะได้เอ้ยเราได้จิ๊กซอว์ด้วยนะอันนี้ เออแบบว่าของดีเดินเข้าไปสุดเลยครับตรงเข้าไปมันจะซ่อนอยู่ในในซอกในหลืบนะครับเดินเข้าไปอ่าถามพี่เออเออแล้วผมเออแล้วก็เดินเข้าไปนะแบบนี้นะ <laughs> อะไรที่จะเดินติดไปเรื่อยๆนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เดินเข้าไปสุดนะครับเราจะเห็นครับหีบสมบัติเก่าตรงนี้นะครับเราก็กดเก็บเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคก็ได้มาอีกร้อยนะเป็นสองร้อยนะตอนนี้เราจะไปกันต่อนะฮะอ่าเดินเดินออกมานะครับยังอยู่ในโลกของเมืองคิก้าต่อนะฮะเราเดินออกมาตรงนี้นะเดินออกขวาไปนะครับข้างๆข้างๆบันไดข้างๆบันไดตรงนี้เออข้างซ้ายมีแล้วข้างขวาก็มีครับเดินนะจะเห็นเด็กสองคนนะครับกำลังแบบว่าขี่ไม้กวาดกันอยู่นะครับเอ นไปกับพี่ไปน้องสาวโอ้ยพี่ชายเก่งมากเลยชนเด็กไปก่อนแล้วได้แล้วเห็นไหมกล่องไกลๆครับแบบว่ารออยู่นานแล้วเออไปแวะคุยกับเด็กมานะครับอ่าเราไปที่กล่องสมบัติตรงนี้นะฮะอ่าเราเก็บมาแบ็คร้อยคริสตัลนะครับอันนี้ก็เป็นสามร้อยนะครับอุ้ยสามร้อยฟรีๆทุกคนไปกันต่อครับเมืองนี้ยังมีต่ออีกเรื่อยๆเดินออกมาหาเด็กครับพี่ไปก่อนนะสวัสดีครับไปก่อนแล้วครับตรงนี้ครับด้านขวานะเดินตรงไปเรื่อยทางขวาเฮ้ยตรงนี้มีถังนะครับอย่าลืมนะตรงนี้มีถังนะครับก่อนที่จะแวะไปเฮ้ยมีหีบมีหีบอืมกระทืบอ่าแล้วก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ยูนนั่นเองแล้วก็เดินตรงไปให้สุดนะครับอันนี้ก็ตรงไปสุดนะจนกว่าจะเจอทางเลี้ยวซ้ายครับเดินตามถนนใหญ่ไปนะครับนี่นี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปไกลๆนะจะเห็นครับกล่องก็วิ่งก็วับอยู่ครับตรงนี้แล้วก็แวะเข้าไปนะครับคุยกับกล่องนี่กล่องฟรีกล่องฟรีตรงนี้กล่องฟรีเลยได้ไปอีกพันเอ้ย ได้ไปอีกร้อยนะครับเป็นสี่ร้อยนะครับอ่าก็ได้ครบไปเป็นสี่ร้อยโอ้โหสี่ร้อยฟรีทุกคน ฟินนะอันนี้แบบว่าฟินของจริงเลยนะครับอันนี้ในเมืองคิก้าก็น่าจะมีแค่นี้นะเออแล้วผมแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมหาครบหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าใครมีเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้คอมเมนต์ถือว่าแชร์แชร์กันได้แล้วกันนะครับผมจะเท่าที่หาได้นะครับอย่างน้อยก็ หนึ่งพัน แล้วเท่าที่ผมหาได้อะเราออกมาที่โลกต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับเมืองแรกก็มีแค่นี้นะก็อ่าหนึ่งนะครับในหมู่บ้านฮาร์ตตรงนี้นะแล้วก็สองตรงเมืองคิก้าตรงนี้นะครับโอเคเราไปโลกที่สองโดยการกดตรงนี้นะแล้วก็ข้ามไปโลกที่สองครับตรงนี้นะครับผมแต่ผมจะพาไปให้หมดเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือแบบว่า black crystal ฟรีๆคือฟินมากๆจริงๆมาครับแล้วเราก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับมาตรง dungeon ครับทางเข้า dungeon ตรงนี้นะเราก็เข้าไปเลยหลังจากเข้ามาเราเดินตรงไปเลยฮะเอ้ยอันนี้มีเนื้อเรื่องเราไม่เล่นนะครับ <laughs> เราไม่เล่นกับโนเอลเราไปก่อนนะครับขอไปทำคลิปก่อนนะครับอ่ะตรงนี้มีอ่าทางไม้นะครับอย่าลืมที่จะกระทืบนะครับเออไปเราเดินเข้ามาตรงร้านค้านะครับออกขวามานะออกขวามาจะเห็นคุณพี่สาวนะครับเป็นร้านค้าภูมิภาคนะครับผมแนะนำครับให้เหมาอาหารจากร้านค้าภูมิภาคให้หมดเลยนะครับอันนี้เป็น trick นะเพราะไว้ใช้ทำอาหารในการเพิ่มความสัมพันธ์ก็ได้นะครับเพราะว่าวัตถุดิบวัตถุดิบอาหารนะมันไม่แพงครับเงินมีเยอะอยู่แล้วครับใช้เหมาไปหมดเลยก็ได้ครับมันจะมีทุกโลกนะสามารถเหมาไปได้หมดเลยนะอันนี้เราก็มาเน้นที่ที่สมบัติเก่าข้างๆคุณคุณพี่ร้านค้าภูมิภาคก่อนนะครับแล้วก็กดไปเลยเออคุณพี่สาวผมขอปล้นนะฮะก็ได้มันร้อยหนึ่งแล้วก็ได้จิ๊กซอว์ของยูโน่มานะครับนี่โคตรเท่ไปเราก็จะไปกันต่อนะข้างๆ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 อ่ะเดินกลับมานะครับแล้วก็กลับไปที่ตรงใจกลางนะครับผมแล้วก็เดินตรงซ้ายครับไปซ้ายสุดไปซ้ายสุดตามผมมาได้เลยครับวันนี้ผมจะเป็นไกด์พาทัวร์นะครับเหมือนกลัวพาไทยนะครับ <laughs> อะไรผวนทำไมครับเดินขึ้นมาตรงบันไดนะครับนี่จะเห็นแล้วตึงกล่องของเรานะครับแล้วก็เข้าไปเก็บเลยโอเคก็ได้มาอีกร้อยนะครับแถมได้อ่าจิ๊กซอว์มาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เท่ากับว่าเราได้มาหกร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปโลกที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวโลกที่สามผมจะไปอีกไอดีแล้วกันเนาะโอเคฮะเรามาต่อกันที่โลกที่สามกันต่อเลยนะครับผมใครยังเล่นเนื้อเรื่องไม่ถึงก็ปั่นมาที่โลกที่สามครับโลกที่สามนะครับเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับอะไรเนี่ยกองบัญชาการหน่วยครับตรงนี้นะเราเข้าไปเลยแต่ว่าอันนี้เหมือนผมจะเก็บไปแล้วมั้งนะผมน่าจะเก็บไปแล้วนะตรงนี้แต่ว่าน่าจะบอกทุกคนได้อยู่นะครับเราเก็บไปหกร้อยแล้วใช่ไหมอันนี้ครับอันที่เจ็ดร้อยครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับข้างๆข้างม้านั่งเลยนะพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะเนี่ยหลังๆหลังรถไอติมเนี่ยหลังรถไอติมเนี่ยเออบางทีเราอาจจะหิวไอติมแต่ว่าเราเราไม่เอานะครับอันนี้เรามาเอาหีบตรงนี้นะข้างๆข้างตรงนี้นะครับจะมีแต่ผมเก็บไปแล้วนะครับก็จะไม่เห็นนะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะอยู่อีกอันนึงผมจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแถวนี้มันน่าจะมีถังอ่ะแถวนี้มีถังไม้โอ๊คครับอย่าลืมที่จะกระทืบเข้าไปแล้วก็จะได้มานะครับหนึ่งพันบาทหนึ่งพันยูนั่นเองถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะ อยู่แถวๆนี้นะเดินออกซ้ายยาวๆเลยนะครับเดินออกซ้ายยาวๆเลยนี่มีร้านค้าภูมิภาคครับอย่าลืมที่จะมาเหมาแล้วกันหลังร้านค้าก็จะมีถังไม้โอ๊คครับแล้วก็มาอืมฟาดเข้าไปไปกันต่อนะฮะน่าจะอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันน่าอยู่เอ้ยเอ้ยมีรังมีรังมีหีบไม้มีหีบไม้ผมถีบกระทืบนะครับ หนึ่งพัน ยูนไปมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยแถวๆนี้แหละไม่อยู่ขอบนี้ก็อยู่แถวๆนี้ครับลองมาเดินหาดูผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็อันนี้น่าจะเป็นอันที่แปดร้อยครับก็ได้แปดร้อย Black Crystal ฟรีๆแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเป็นพาไปดูเมืองที่สี่กันดีกว่าโลกที่สามก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวไปดูโลกที่สี่กันนะครับเดินทางไปที่โลกที่สี่นะครับผมไปกันต่อเลยโลกที่สี่ครับจะอยู่ในส่วนของเมืองเนอันตรงนี้นะแล้วก็เข้าไปที่เมืองเนอันได้เลยนะพี่พาผมเข้าไปดิพี่ ตาเดินติดโอเคเข้าไปที่เมืองเนอันตรงนี้นะแล้วมาครับแล้วก็มาตามนี้ครับเดินตามผมมาเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้นี่จะเห็นนะครับข้างในอ่าโบสถ์ใหญ่ๆตรงนี้นะครับโบสถ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นโบสถ์เราเดินเข้ามานะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเราจะไม่เข้าไปหาคุณพี่หัวหัวเหลืองนะเราจะเดินเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ครับติดมานี่จะเห็นหีบแล้วหนึ่งร้อยยูนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อย Black Crystal แถมจิ๊กซอว์จอซิกมาหนึ่งอันแล้วของคุณโกสนั่นเองแล้วก็ออกมานะมีอีกไหมเมืองนี้เดี๋ยวผมลองหาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดินออกมาจากโบสถ์ครับแล้วก็เลี้ยวไปซ้ายสุดครับตรงที่เราเดินเลยมานะตรงนี้จะมีหีบไม้สองอันนะครับเราผมแวะพาไปกระทืบสักหน่อยแล้วกันนะครับหีบไม้หนึ่งโอ้ได้จิ๊กซอว์ด้วยโอ้โหของดีหีบไม้อันนึงครับด้านในครับตรงนี้กระทืบเข้าไปหีบไม้ที่สองโอเคเราเดินกลับครับแล้วก็เดินกลับมาหน้าโบสถ์เหมือนเดิมครับจากนั้นเราก็เลี้ยวขวายาวเลยครับตามนี้มีเด็กวิ่งสวนกลับมาครับแล้วก็วิ่งยาวขึ้นไปทางนี้นะครับผมวิ่งขึ้นไปตรงนี้จะมีถังไม้อันนึงนะผมพาไปกระทืบหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้นี่ถังใหญ่ๆถังใหญ่ๆผมขออนุญาตเลยนะเท่ากับตอนนี้เราก็ได้ Black Crystal มาเก้าร้อยฟรีๆแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะไปเราไปดูอันที่ หนึ่งพัน กันเลยดีกว่านะครับน่าจะเป็นอันสุดท้ายหรือเปล่าครับอันนั้นเป็นอันสุดท้ายที่ผมหาได้พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเออ เออเผื่อมีอันอื่นที่ผมยังหาไม่เจอนะครับใครใครรู้ก็ว่ามาคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับมาครับแล้วก็มาตรงนี้นะเสร็จแล้วเราก็เมืองอันนี้เป็นเมืองที่ห้านะครับเราก็เดินลงมาครับตุ๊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 บแล้วก็เข้าไปที่ชายหาดตรงนี้นะครับผมนี่ชายหาดตรงนี้เข้าไปเลยในเข้าชายหาดลาเคลนะครับตรงนี้เนาะอันที่ หนึ่งพัน นะครับกับเศษแบบว่าเศษตังเศษ Black Crystal ที่เราได้ครับลงมาจากจุดเกิดนะครับนี่แล้วก็ขวามือนะครับขวามือเลี้ยวขวาสุดครับตีขวามาปึ๊บนี่จะมีกล่องตรงนี้ครับกระทืบไปก่อนหนึ่งทีโอเคได้หนึ่งพันยูนะครับแล้วเราก็ไปกันต่อครับขวาสุดจะมีหีบนะนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมระยิบระยับแพรวพราวสกาวใจ แล้วทำไมมันมีไก่มาเดินติดอะ ติดไก่ไงฮะตรงนี้มีหีบเราเอาเลยนะเปิดอ่าก็ได้ Black Crystal นะครับแล้วก็จิ๊กซอว์ของยามิมานั่นเองนะแล้วก็เดินกลับมาที่จุดเกิดนะครับแล้วเราก็ออกซ้ายครับคราวนี้เรามาซ้ายเรามาซ้ายเราจะเห็นถังนะครับถังหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับเราไปเลยขออนุญาตนี่ไงเตะเลยโอเคผมว่าก็แวะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ประมาณพัน Black Crystal กับอีกสิบใช่ไหมเออแล้วก็ได้ยูนอีกนิดนึงนิดหน่อยครับแต่แล้วก็แถมได้เดินสำรวจ map แบบฟินๆด้วยนะครับก็สำหรับคนที่อ่ามีเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับมีในโลกไหนโลกไหนคอมเมนต์ไปได้เลยครับก็เป็นแนวทางให้กับคนที่หา Black Crystal เผื่อไอ้ผมจะจะไปสุ่มแล้วนะพี่ผมคือแบบ หนึ่งพัน ก็จะแทบจะสุ่มได้แล้วนะครับจะอัญเชิญได้สิบรอบนะครับเออแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าคลิปประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เลื่อนมือ น้อยๆที่น่ารักของคุณจิ้มไปที่ปุ่มกดไลค์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ